หนึ่งในการเรียนภาษาอังกฤษยุคปัจจุบันก็คือ ไม่สามารถที่จะแปลประโยคได้อย่างถูกต้อง แม้ว่าจะรู้คำศัพท์ในแต่ละตัวที่อยู่ในประโยคนั้นเป็นอย่างดี ปัญหามันเกิดอะไรทำไมถึงยังแปลผิดทั้งๆที่คำศัพท์ก็รู้อยู่แล้ว สิ่งสำคัญในการทำความเข้าใจภาษาอังกฤษนั้น ไม่ใช่แค่รู้คำศัพท์ แล้วก็ทำข้อสอบได้ หรือแล้วก็สามารถเข้าใจภาษาอังกฤษได้ นี่เป็นความเข้าใจที่ผิด สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งในการที่จะเข้าใจภาษาอังกฤษรวมจนถึงการทำข้อสอบได้เป็นอย่างดี นั่นก็คือการเข้าใจ structure ถ้าเราทำในส่วนของ structure grammar ตรงนี้เนี่ยได้ดีเราจะสามารถทำข้อสอบ reading หรืออ่านเข้าใจได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่า 80%อันนี้การันตีจาก ประสบการณ์ในการสอนมาหลายสิบปี ในคลาส Intensive Grammar ของพี่ทาม์ยเนี่ยได้สรุปเนื้อหาโดยภาพรวมเอาไว้ให้แล้วทำเป็นโครงสร้างเป็นแผนผังที่ถ้าเข้าใจจุดนี้จำในจุดนี้ได้นะแล้วก็เรียนรู้ในส่วนของโครงสร้างก็จะสามารถทำข้อสอบภาษาอังกฤษในเชิงของ grammar ได้เหมือนแบบดีขึ้น 100% คลาสนี้เป็นคลาสที่ทุกคนไม่ควรที่จะพลาด เพราะว่าเป็น Intensive Grammar ที่พร้อมจะหยิบเอาไปใช้งานได้จริง และแน่นอนว่ามีประสิทธิภาพในการเข้าใจภาษาอังกฤษอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยครับ